สอบสวนหนองเหวปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหก ถึง เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหก ระหว่างปฏิบัติหน้าที่โดยการปกติครับ
แบบสำรวจการของข้อมูล แบบสำรวจการของข้อมูล คุณสมบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มีเสร็จแล้วเรามี เรามีเก้าสิบแปดจุดเจ็ดเอาแค่ได้เก้าสิบแปดจุดเจ็ดจุดห้าร้อย กรรมการตรงไหนอ่ะ เรามีกล่องไม่ครบเลย
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพันตำรวจเอกนิรันดร์ คิดบรรจงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิท่านพันตำรวจเอกพิชิตมีแสงนะครับ ได้มา ตรวจเยี่ยมโครงการชัยภูมิโมเดลหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์บำบัด ซี บี ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายด้วยกันก็มีตำรวจนะฮะมีเจ้าหน้าที่ปกครองก็ประกอบด้วยปลัดอำเภอนะมาสองท่าน นะครับเจ้าหน้าที่ตัวแทนจากโรงพยาบาลหนองบัวระเว เจ้าหน้าที่ตัวแทนของผู้นำท้องถิ่นนะฮะ
เทศบาล
เจ้าหน้าที่ตัวแทนของ ผู้นำของชุมชนพื้นที่ นะครับ วันนี้ได้มาติดตามความเคลื่อนไหวนะอีกคนนะครับมาท่านผู้กำกับสภ.บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินะฮะ
มาดูงาน
มาดูงานนะฮะที่นี่นะครับแลกเปลี่ยนกันครับระหว่างบ้านเข้ากับละเวซึ่งเป็นเขตติดต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีไอ้โครงการมีกิจกรรมนะฮะ ให้ผู้ที่เข้ารับการบำบัดได้ร่วมทำกิจกรรมนะครับ บริเวณศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสองร้อยอสนะครับ หนองบัวระเว นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ระดับจังหวัดนะฮะที่น่าสนใจฮะ ครับก็เรียนเชิญท่านรองชิดพูดนิดหนึ่งฮะ
ครับก็โครงการชัยภูมิโมเดลเนี่ยเป็นโครงการที่ท่านผู้ว่า โสพลนะครับท่านได้กำหนดขึ้นมา ในการที่เราจะนำผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด นะครับในกลุ่มผู้ใช้ผู้เสพ มาบำบัดในชุมชนร่วมกันเราค้นหาได้กี่คนนะครับพี่ตอนแรก
ประมาณยี่สิบครับยี่สิบ
ยี่สิบคนนะครับ ในเขตเฉพาะเฉพาะเฉพาะตำบลนี้นะครับเขตเทศบาลในยี่สิบคน วันนี้เป็นกิจกรรมบำบัด ชุมชนการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือ ซี บี ที เอ็กซ์ ครั้งที่
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามมีมีผู้ร่วมบำบัดประมาณสิบกว่าคนนะครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ยวันนี้ทำอะไรครับกิจกรรมอะไร
กิจกรรม
ส่งเสริมอาชีพนะครับกิจกรรมบำบัด
ปลูกผักสวนครัวครับ
ตรวจปัสสาวะด้วยนะ
ครับผม
ตรวจวัดประจำสัปดาห์ด้วยวันนี้คุณหมอตรวจตรวจเจอเป็นยังไงผลการตรวจ มีพบสารมีพบยังมีพบสารอยู่สองคนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่พบแล้ว นะครับหลังจากนี้เราจะช่วยกันดูเขานะครับจนผ่านขั้นตอนการคิดมั่นมั่นใจว่าเขาผ่านการบำบัดจนหายแล้วคุณหมอสาธารณสุขอำเภอ นะครับหรือผอโรงพยาบาลนะก็จะได้กำหนดอีกทีว่าเรามีแบบฟอร์มที่จะเป็นการ ให้ มันเป็นแบบฟอร์มเห็นว่าเขาผ่านการบำบัดตามตามประมวลกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ฝากเป็นข้อมูลด้วยว่าหลังจากที่ เรามั่นใจแล้วเราประชุมกันแล้วว่าคนนี้ตรวจมาห้าวันสิบวันร้อยวันไม่เจอแล้ว เราจะให้เขาเป็นบุคคลที่ผ่านการ บำบัดก็รับใบประกาศได้รับใบแบบใบเขาเรียกอะไรใบ ใบรับรองนะครับก็วันนี้มาให้กำลังใจนะครับก็ สู้ๆนะครับพี่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเขาหน่อยไหม ไปดูเขาหน่อยไปดูหน่อยเออ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
เออปลูกเสร็จแล้วต้องมาดูนะไม่ใช่ปลูกทิ้งไว้ต้องมาดูกันนะทีมงานพวกเราทุกคนต้องมาช่วยกันดู ปลูกเสร็จเอาไปกินได้ไหม ท่านปสเอาไปกินได้ไหมครับแล้วต้องหมั่นมาดูนะ
แล้วก็จะฝากอสแหละเปิดสติ๊กเกอร์ให้หน่อย
เออ
ว่าให้มันนั่งซื้อๆ
แวะเวียนมาได้เป็นศูนย์เรียนรู้
นะ